สวัสดีครับ ตอนนี้จะได้เตรียมชิ้นปลานิลนำมาทอดกรอบ นี่ครับ จะได้โรยเกลือลงไป ซาวเกลือกับชิ้นปลานิลครับ จะได้ดับคาวครับ
เค็มโพดบ่
ตามไปด้วยผงนัวครับ
ตัวสักตัวมันยาก
คนซาวเข้ากันเนาะ จะได้ซึมเข้าเนื้อชิ้นปลานิล
เข้ากัน เข้าเนื้อปลา ทอด
ตอนนี้น้ำมันในกระทะก็เริ่มร้อนแล้วครับ ใส่ชิ้นปลานิลลงไปทอดเลยครับ โอ้โห เสียงเดือดผ่านๆ เลยครับ แยกกันทอดครับ เวลานั้นเราจะได้สุกๆ กรอบๆ พอดีพอดีครับนี่
ตักใส่จานโลด
ตอนนี้ชิ้นปลานิลกำลังกรอบพอดีครับนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
ตักใส่จานแล้วครับ นี่ โอ้ สีสันน่ากินนะครับนี่ สีเหลือง โอ้โห นู่นครับ กรอบดีมากครับนี่ ทีนี้จะได้ใส่หัวปลานิลลงไปทอดครับ ไว้ทอดทีหลังครับนี่ เพราะว่าหัวปลานิลนี่ต้องทอดนานๆ กว่าเขาครับ โอ้ นี่ครับ ของแซ่บของนัว เวลาราดพริกเรากินก็หัวปลานิลนี่ครับ กรอบกรุบๆ ทั้งกระดูกเลยครับ กินได้หมดครับนี่ บ่ได้ทิ้งครับ เคี้ยวกรอบๆ กรอบๆ ครับ แซ่บนัวแซ่บนัวครับ นี่ก็เอาพริกราดรสจัดๆ นี่ครับ น่าอยู่น่ากินครับ
หลายโพด
ตอนนี้จะได้มาทำผัดพริกราดปลานิลทอดกรอบครับ พริกแกงใส่ลงไป โอ้ กว่าได้กลิ่นหอมครับ เติมน้ำปลาลงไปครับ
เค็มโพด
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ เติมน้ำตาลลงไป ผงนัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
จะได้เพิ่มรสชาติ
โอ้ แข็ง แข็ง
แซ่บนัวแซ่บนัวเข้ากันดีครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับ แล้วนั่นจะได้บ่ไหม้ ใส่ใบโหระพาครับ โอ้ ใบโหระพาเก็บจากสวนครับนี่ กำลังงามๆ เลยครับ ใส่หลายๆ ครับ
ปลา ราดกับปลา
โอ้ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับนี่ กลิ่นของใบโหระพานี่ครับ เข้ากันดีครับนี่ กับพริกลาด
เอา
พริกแกงราดนี่ครับ
เริ่มจะพาออกจักหน่อยจักหน่อย
นี่ราดให้ทั่วเลยครับ ซึมเข้าตอนชิ้นปลานิลทอดกรอบครับนี่ พร้อมหิวพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วเด้อครับ มากินอยู่นำกันเด้อครับพ่อแม่
ลงให้เบิดกระทะเลยนะ
พี่น้องครับผมของแซ่บของนัวตามแบบบ้านๆอีสาน
หัว
บ้านลวกบ้านนาเฮาครับ
พอแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม จะได้มาตักกินตักชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับ นี่ โอ้ เด็ดชิ้นตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ว่ารสชาติที่แซ่บนัวขนาดไหนครับมื้อนี้ครับ นี่ โรยก็ใบผักโหระพาครับ โอ้กรอบๆเลยครับผม กลิ่นหอมดีมากครับนี่ หอมกลิ่นพริกแกง กลิ่นพริกลาดนี่ครับกับใบโหระพาครับ เยี่ยมครับกรอบนุ่มดีมากครับผม กรอบๆเลยครับ ตามด้วยมะเขือเปราะครับ ผักเคียงครับ ความต้นหอมครับนี่ผักเคียงครับ กรอบดีครับผม เคี้ยวกรุบๆเลยครับ โอ้ เนื้อกรอบนี่ก็ยังดิ้นได้ครับนี่ ปลาสดๆครับปลานิลครับ แซ่บนัวดีขนาดครับผม เดี๋ยวอยู่นะกินมื้อนี้ครับ ปลานิลหั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ นี่กินกระดูกน้ำครับนี่ ตามด้วยใบโหระพาครับ หอมดีเข้ากันครับ นี่แม้กระทั่งกระดูกครับนี่ที่กรอบขนาดไหนครับ กรอบดีมากครับผม แซ่บครับ รสชาติจัดจ้านจัดจ้านครับ อย่างไรก็ขอฝากการทำอยู่ทำกิน ตามแบบบ้านๆนะครับผม ปลานิลทอดกรอบราดพริก โรยใบโหระพาครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม เดินทางสู้ๆไปพร้อมกัน สวัสดีครับ